ครับกราบสวัสดีนะฮะ เดี๋ยวดูหมายนี้กัน เป็นบึงเล็กๆนะครับ แต่ว่าอยู่ติด ริมน้ำที่ผมตีอยู่ฝั่งด้านนอกนู่นนะฮะมีปลาจะเข้ามาอยู่ในนี้ไหม เป็นบึงที่อยู่ในนานะ คือชาวบ้านเขาทิ้งร้างนะครับ ไม่ได้เลี้ยงปลาไม่ได้อะไรนะ หน้าฝนก็จะมีน้ำที่เข้ามาจากนานะครับ ลองดู มุมตีค่อนข้างน้อยนะ บนนี่ เป็นต้นมะม่วงนะครับ ซึ่งบีบมุมให้เราตีมากเลย ลองตีกันดูว่าจะมีตัวออกมากัดไหม เป็นกบยางใบเคาะนะครับ ฝั่งด้านซ้ายผมนี่เป็นกำแพง ซึ่งสูงมาก อุ๊ย มีตัวกัดครับ มีตัวกัดอยู่ไหมโอ้ยหลุด พอดีสายไปพาดกับ ต้นกระถินนะฮะ วัดแล้วคราวนี้ ติดทั้งปลาทั้ง ปลาพาเข้าไปพันกับหญ้าแหละครับ โอ้โหเสียดายเลยตัวนี้ ใหม่ครับเดี๋ยวลองดูใหม่จะมีตัวมากัดอีกหรือเปล่า อุ้ย มีตัวไล่กัดอยู่ครับ แต่มันกัดพลาดนะฮะ ผมลองเสี่ยงวัดดู โดนตัวนะครับ ยังไม่เจ็บครับเดี๋ยวลองดูใหม่ ว่าน่าจะออกมากัดอีก เหยื่อตัวที่ใช้เนี่ยก็3 เซนนะครับ เป็น body ที่ผมสั่งเข้ามาใส่กับพวก ชุดเบ็ดที่ เหลือๆอยู่ที่บ้านนะ ไป2 ครั้งแล้วครับ ยังไม่ได้ตัวเลย อยู่แล้วครับตัวนี้อยู่แล้ว โอ้โหอยู่แล้วครับ ไปติดกับหญ้าครับ กว่าจะอยู่ได้ครับ ไหนสวยๆ ผมว่ายังมีอีกหลายแต้มนะ ขออนุญาตเก็บปลาครับตัวนี้เข้า2 เล่มเลย สิทธิ์หลุดครับ เดี๋ยวลองดูกันยาวๆกับบึงนี้นะอุ้ย กัดอยู่3ครั้งนะครับ กว่าจะได้ตัวนะหลุดไป1ตัวนะครับตัวนี้นี่กัดไป3ครั้ง ได้ครั้งที่3เดี๋ยวลองดูจะมีตัวอื่นอีกไหมเพราะเมื่อกี้ผมไปตีอยู่ด้านนอกฝั่งด้านนอกนู้นนะได้ยินเสียงกัดตุ๊บตับอยู่ ดูแล้วน่าจะมีอีกหลายตัวอยู่ หมายค่อนข้างที่จะ สวยนะแต่มุมตีไม่มี เลาะๆนี่แหละครับเลาะริมตลิ่งนะ โอ้ย ได้ยินเสียงกัดอยู่มุมด้านในครับ หนักเลยน่าจะตัวใหญ่จัง ปลาดันน้ำมานะครับ ลองย้ำดูอีกไหม มีดันครับดันน้ำครับอยู่ในกอหญ้า นะครับมีตัวอยู่ในกอหญ้าครับ หายไปเลยครับ ขออีกไม้ครับ หายไปเลย หมายนี้นี่3ตัวนะครับ ได้ตัวที่2ตัวล่างนี่โดนนะครับแต่ว่าไปพันกับ หญ้าที่ทอดตัวออกมานะฮะ สะบัดหลุดไป ตัวที่3นี่ดันน้ำใส่แล้วหายตัว นี่ฮะยังขึ้นอยู่เลย เอาใหม่เดี๋ยวลองดูตัวที่3ตัวนี้กัน ว่ามันยังเอาอยู่ไหม ไม่เอานะครับ 3 ครั้งได้ไปแค่แต้มเดียวนะฮะกับหมายนี้ครับผม ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมครับผม โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ